หนักนะอันนี้อันนี้ซิปมันน่าจะแตกอะค่ะ
อันนี้ก็จะเป็นคนจากมูลนิธิวัดสวนแก้วนะครับสวัสดีครับ มาช่วยขนสัมภาระนะครับ ที่เราอยากจะบริจาคนะครับ ไปที่วัดสวนแก้วได้นะครับ
คนเดียวไหว
เดี๋ยววัดช่วยมั่ง จะบ้าตายถือตั้งนานไม่ได้ ไม่ได้ถ่ายอะไรเลย โอ้ยแม่เนาะแย่แล้วแม่เอ้ย <laughs> ได้คลิปยี่สิบวิ <laughs> รถจากวัดสวนแก้วนะครับ ก็จะมารับ ของนะครับ ต้องขอประทานโทษนะครับ เจนนี่ลืมกดอัดนะครับ ระหว่างทำงานนะครับ ท่านไหนจะบริจาคสินค้าสิ่งของนะครับ ติดต่อที่วัดสวนแก้วได้นะครับ ช่วงระหว่างทำงานก็เลยไม่ได้ถ่ายกันเลยนะครับ เพราะว่าลืมกดอัดนะครับ ท่านไหนสนใจจะบริจาคสิ่งของนะครับ ก็สามารถติดต่อวัดสวนแก้วได้นะครับ สแกน คิว อาร์ Code นี้ได้เลยนะครับ หรือทำบุญได้นะครับ เบอร์สำหรับโทรติดต่อบริจาคและทำบุญนะครับ ตามนี้เลยนะฮะ ที่วัดสวนแก้วของพระพยอมนะครับ ก็จะมีใบนะครับ รายการนะครับว่า บริจาคอะไรครับคุณครับดูเลย
ค่ะขอบคุณค่ะ
<laughs> เศร้าใจ เลยได้คอนเทนต์แค่หนึ่งนาทีครึ่งนะครับ อันนี้รถกำลังจะจากไปแล้วนะครับ
จากจากไปแล้วคุณน่ะ
<laughs> อันนี้เจนนี่ก็กำลังจะอำลารองเท้านะครับ และเสื้อผ้านะครับ ส่งไปยังวัดสวนแก้วนะครับ เขาก็มารับถึงที่เลยนะครับ ท่านที่สนใจบริจาคสิ่งของนะครับ โดยเฉพาะสิ่งของอิเล็กทรอนิกส์นะครับ ของที่สามารถซ่อมได้นะครับ เครื่องใช้ไฟฟ้าอะไรต่างๆนะครับ หรือว่าของใช้ในบ้านนะครับ ก็สามารถติดต่อได้นะครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ที่ยังวัดสวนแก้วนะครับ
เอาลืมอีกคนนึง
เบอร์โทรติดต่ออีกทีหนึ่งนะครับ ก็สามารถดูได้ตามเบอร์นี้เลยนะครับ
โอเค เดี๋ยวค่อยลงเรียน
มูลนิธิวัดสวนแก้วนะครับ อันนี้บ้านเราก็เลยโล่งเลยนะครับ ทีนี้หลังจากบริจาคไปแล้วนะครับ เพราะว่า บ๊อบบี้ไม่ยอมมารับของนะครับ <laughs> ขอบคุณที่รับชมนะครับ อันนี้ไม่ได้รับไปด้วยนะเนี่ย ตัวนี้ น่าจะบริจาคอยู่เหมือนกันนะครับ <laughs> เพราะว่าดื้อเหลือเกิน